เตรียมรับความน่ารักขั้นสุดของเป็นหนึ่งพระเอกเจมส์จิรายุ ที่อยากเพิ่มความ cute ให้มาตานางเอกเต้ยจรินพรด้วยการทำผมเปีย แถมตั้งใจจะถักให้ด้วยตัวเองทางทางที่ถักไม่เป็น งานนี้เลยต้องมีคนพีหัวให้ทดลองงานก่อน นั่นคือพิมพีปุกกี้ปวีนุชที่ยอมเป็นทุกอย่างให้เป็นหนึ่ง โดยหนุ่มเจมส์และ the แก๊งเพื่อนหมอต้นมิ้นฟาโร ทดลองถักเปียกันครบทุกคน เบื้องหลังฉากนี้ฮาไม่ไหวเพราะผู้กำกับพี่เหมียวประวันรัตน์อยากให้ดูเหมือนปุกกี้โดนรุม แต่ละคนเลยจัดหนักให้เป็นหนึ่งจะถักเปียเป็นไหมเตรียมฮากันในมาตาลดาค่ะ
พยาบาลสวยๆในแก๊งของเรานะครับพี่ปุกกี้นะครับผมก็พยาบาลพิมพีก็เรียกว่าโดนเป็นหนูทดลองฮะจริงๆตลกมากเลยนะหัวก็เซกระเซิร์กับกระชากหัวดึงไปดึงมาอะไรเงี้ยตลกมากตลกมากครับจริงๆเป็นซีนฮาเลยอ่ะมันแบบคือมันตลกจริงตอนตอนตอนที่ซ้อมอยู่ แต่ว่าตอนที่ถักให้มาตานี่แบบ หวานเชื่อมเลยครับ ฝึกอย่างเต็มที่นะฮะถักเปียไปถักเปียให้สาวคนสวยมาตานะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยสำหรับฉากน่ารักน่ารักแล้วก็ฉากที่ตลกมากครับเอาจริงๆก็ฝากติดตามด้วยครับ